สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ในช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าลมหนาวปลายปีจะมาแรงแค่ไหนกับดร.ชลัมภ์ อุ่นอารีย์ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการพิเศษกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เอาล่ะ ขอเริ่มต้นที่คำถามแรกกันก่อนเลยว่า สภาพอากาศครึ่งหลังของธันวาคมไปจนถึงปีใหม่เนี่ย มันจะเป็นยังไงคะ
ก็ถ้า สิ่งที่กรมเคยพยากรณ์ออกไปเนาะว่าเราจะมีสภาวะความหนาวเย็น
ค่ะ ค่ะ
ลงมาเป็นระลอกระลอกโดยเฉพาะในต้นฤดูหนาวเนี่ย
ค่ะ มันระลอกตอนไหนเหรอคะ <laughs> ตั้งแต่ประกาศมา
ตอนนี้มัน มันผิดระลอกไป
ค่ะ
คราวนี้มันมีปัจจัยที่ทำให้มันผิดระลอกถ้าเราจะมาดูตัวข้อมูลนะว่าเออทำไมมันถึงปัจจัยเหล่านั้นมันถึงไม่เกิดขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อธิบายที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่าฤดูหนาวปีนี้มันยังคงหนาวไหมโดยเฉพาะไอ้ปลายเดือนธันวาที่เป็นฤดูกาลที่เราอยากจะท่องเที่ยวแล้วล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยดีไหมคะว่าสภาพอากาศมันจะเป็นยังไงนะคะ
ครับผม ได้ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราเก็บมาตั้งแต่เจ็ดสิบสามปีที่แล้วนะครับแล้วก็จนถึงปัจจุบันจะเห็นว่าไอ้แต่ละกราฟเนี่ยมันก็จะอธิบายถึงลักษณะของ อุณหภูมิต่ำสุดของแต่ละภูมิภาคโดยแบ่งเป็น
ค่ะ
ภาคเหนือตอนบนตอนล่างอีสานตอนบนตอนล่างแล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกจะเห็นว่าไอ้เส้นสีฟ้าๆเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเคยหนาว
เส้นอย่างนี้ ค่ะ
ในรอบเจ็ดสิบสามปีที่ผ่านมา
อืม
จะเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยต่ำบางบางบางพื้นที่ต่ำระดับห้าองศาหรือถึงศูนย์องศาก็มีแต่ไอ้เส้นสีดำๆที่เห็นล่าสุดเนี่ยสามสิบปีที่ผ่านมา
ค่ะ
จะเห็นว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นมากจนมันไม่
อืม
เคยต่ำลงไปนะเนี่ย
คือถ้าเทียบกันเนี่ย อันนี้คืออุณหภูมิที่ต่ำสุดในรอบ
ใช่
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบสามปี
ค่ะ
ส่วนนี้รอบสามสิบปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าอุณหภูมิต่ำสุด
มันต่างกันมาก
ต่างกันมากก็
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อ่า
มันทำให้อุณหภูมิต่ำสุดมันไม่เคยกลับไปต่ำอย่างที่เราเคยเจออีกแล้ว
อืม
อันนี้คืออันหนึ่งที่น่าตกใจ
ค่ะ
มันเลยทำให้ฤดูหนาวในบางปีเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกถึงความหนาวเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
อ่า
คราวนี้มาดูล่าสุดนะครับไอ้เส้นสีแดงๆล่าสุดเนี่ยเมื่อเทียบกับเส้นสีเขียวเมื่อปีที่แล้วจะเห็นว่าปีที่แล้วกับปีนี้มันก็สลับกันดูดูเหมือนจะเกาะกันก็คือ
ค่ะ อืม สีสีแดงนี่คือปีนี้
ใช่
สีเขียวคือปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้วของแต่ละพื้นที่
ค่ะ
จะเห็นว่าปีที่แล้วกับปีนี้มันก็จะสลับกันบางวันมันก็อาจจะเย็นกว่าเมื่อปีที่แล้ว
อืม
บางวันก็ร้อนกว่า
ค่ะ
แสดงว่าปีที่แล้วกับปีนี้มันไม่ได้รู้สึกต่างกันเท่าไหร่
อืม
มาดูอีกรูปหนึ่งอันนี้ ที่กรุงเทพมหานครเหมือนกันครับ
อ่า
กรุงเทพมหานครจะเห็นว่าก็มีลักษณะเหมือนกันก็คือ
ค่ะ
เจ็ดสิบสามปีที่ผ่านมามันต่ำไปมากแล้วก็สามสิบปีที่ผ่านมาอุณหภูมิต่ำสุดมันก็เริ่มไม่ต่ำแล้ว
<chuckles> ค่ะ
โดยเฉพาะอันนี้เมื่อ ปีที่แล้วสีเขียว
ค่ะ
กับปีนี้จะเห็นว่ามันก็เกาะเกาะกันอยู่
อืม มันก็คือแทบจะเป็นกลุ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนกันเลยอะค่ะ
เช่นว่าไอ้ตั้งแต่ตุลามาจนถึงเนี่ยธันวา
ค่ะ
มันก็ยังเกาะเกาะอยู่ก็คือไม่ค่อยหนาว
อย่างนี้แปลว่าปีที่แล้วกับปีนี้มันก็เหมือนกัน
ใช่แต่มีสัญญาณให้ดีใจอันหนึ่งก็คือถ้ายังจำได้เมื่อสองปีที่แล้วเรามีปรากฏการณ์ลานิญามาช่วยเห็นว่าตอนที่ลานิญาเข้าเนี่ยมันทำให้ไอ้เส้นทั้งสีแดงสีเขียวในช่วงนั้นน่ะมันต่ำกว่าค่าสามสิบปีด้วย
ค่ะ อ
นั่นหมายคืวามว่าปรากฏการณ์ลานิญาที่เราเคยคาดการณ์ว่ามันจะเกิดเมื่อประมาณเดือนกันยายนมันจะเป็นตัวเสริมให้อากาศมันเย็นขึ้นเย็นตัวลง
ม ค่ะ อืม คือปกติถ้าเกิดลานีญาผลกระทบกับประเทศไทยก็คืออุณหภูมิมันก็จะจะลงกว่าปกติใช่ไหมคะ
ช่วงฤดูฝนฝนก็จะเยอะ
ค่ะ
ช่วงฤดูหนาวก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นลงกว่าปกติตอนนี้เราต้องพึ่งลานิญา
อืม แล้วมันมันมาจริงๆไหมคะ ตกลงมันเข้าสู่ลานีญาจริงๆไหมคะ
ปรากฏว่าหลายๆ center ทั่วโลกพยากรณ์ลานิญาผิดที่ควรจะเข้าตั้งแต่เดือนกันยายน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เข้าเลย
อืม
จะเห็นว่าอันนี้ล่าสุดนะครับข้อมูลล่าสุดก็คือ
ค่ะ
พยากรณ์ว่าลานิญาจะเข้าเนี่ยตอนนี้เป็นสภาวะปกติอยู่แล้วคาดว่ามันจะเปลี่ยนเป็นลานิญาประมาณตุลาถึงธันวาซึ่งตอนนี้
ตุลามันผ่านไปแล้วค่ะ
ใช่ใช่เป็นช่วง
<chuckles> ค่ะ
ตุลาตอนนี้เรารู้ว่าธันวาเนี่ยโอกาสที่ยังเป็นลานิญาอยู่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะอืม
ยังมีโอกาสเป็นลานิญา
ยังมี chance อยู่สัก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าพลาดเดือนนี้เดือนหน้ายังได้อยู่ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้ยังได้ลุ้นต่อ
ใช่นั่นหมายถึงว่าเรายังไม่หมด
ค่ะ
ความหวังที่จะมีอากาศหนาวเย็นจากปรากฏการณ์ลานิญาที่เข้ามาเติมเต็มเข้ามาช่วยทำให้อุณหภูมิมันต่ำลง
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นความหวังอันนึงของของเรานะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยลานิญาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่อาจจะทำให้ฤดูกาลมันกลับมาในสภาวะที่เราเคยคุ้นเคยกันในอดีตด้วยก็ได้อันืนี้คือคำพยากรณ์โอกาสที่จะเป็นลานิญายังมีอยู่นะครับ
อ ม ค่ะ
ประมาณปลายปี
อืม
คราวนี้มาดูรูปถัดไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะให้เห็นว่าปรากฏการณ์ลานิญาเองเนี่ยมันทำอะไรกับสภาวะอากาศของบ้านเราบ้างโดยถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเป็นเอลนิโยมาก่อนนะครับถ้าจะเห็น
อ่ะตรงนี้ใช่ไหมคะ
อุณหภูมิน้ำทะเลมันสูงแดงเลยจากนั้นก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้วก็กำลังจะกลายเป็นลานิญาแล้วไม่เป็นสักทีเนื่องจากว่าอุณหภูมิของโลกมันก็สูงขึ้นทำให้ลานิญาเองเนี่ยมันก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเหมือนกันอันนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยที่เราเคยคาดว่ามันจะเป็นลานิญาปรากฏว่ามันจะกลับมาเป็นสภาวะปกติแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อ
แต่ยังมีความหวังว่าจะเป็นลานิญาอยู่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในสภาวะที่ยังเป็นสภาวะปกติเนี่ยเกือบเกือบจะเป็นลานิญาเนี่ยลมจากมหาสมุทรยังคงพัดเข้าเอาความชื้นเข้าสู่พื้นทวีปได้อยู่นั่นจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเราจะได้ยินในเรื่องของพายุหมุนเขตร้อน
อืม ค่ะ อา
ที่พัดเข้าพื้นทวีปทำให้ฝนตก
ค่ะ
แม้ปัจจุบันจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนี่ยโอกาสที่ฝนตกก็ยังมีอยู่
อืม
เนื่องจากว่าความชื้นเนี่ยยังคงเข้ามาอยู่ครับ
ตรงนี้อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ เรายังคาดหวังอยู่ว่าถ้าเกิดลานิญาจริงๆฤดูฝนหมดไปจริงๆเนี่ยอากาศหนาวเย็นจะเข้ามาแทน
ค่ะ เอาล่ะ จากที่เราเล่ากันมาทั้งหมด เราได้ดูข้อมูลประกอบกันแล้วเนี่ย แล้วอย่างนี้หลังปีใหม่เดือนมกราคม หกแปด อากาศจะเป็นยังไง เราจะได้มีโอกาสสัมผัสความเย็นไหม เพราะตั้งแต่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
บอกว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
ยังเลยใช่ใช่ ก็ในในฐานะของคนเมืองเนาะ
ค่ะ
เราอาจจะคาดหวังว่าอากาศหนาวมันจะต้องหนาวแบบ ลบประมาณสิบห้าองศาเซลเซียสแต่ณคนเมืองเนี่ยตอนนี้เราได้ยี่สิบสามองศาก็ดีแล้ว
ค่ะ ก็ดีใจแล้ว <chuckles>
แต่ในขณะที่ยอดดอยยอดภูนี่ยังได้อากาศระดับนั้นอยู่นะครับเพราะว่า
อืม
ผลกระทบจากเรื่องของความร้อนในเมืองเนี่ยมันไม่ได้มากเท่าไหร่
ค่ะ
คราวนี้มาดูสิ่งที่มันควรจะเกิดอันนี้จะเห็นแผนที่ซึ่งเป็นเส้นความกดอากาศคือเส้นความหนาวเย็นเอาแปลง่ายๆกันมันคือเส้นความหนาวมันมาจ่อแล้วล่ะเนี่ยอย่างเนี้ยที่ราบสูงทิเบตนะครับ
อ๋อ
ที่เนี่ยอากาศหนาวเย็นเพราะว่ามันมีเส้นความกดอากาศสูงเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมและบ้านเราเองเนี่ย อากาศหนาวเย็นจากที่ราบสูงทิเบตมันจะเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศจีนแล้วก็ไหลลงมาแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนแล้วก็ภาคเหนืออันนี้คือเป็นลักษณะปกติคราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากมันมีความกดอากาศสูงจากพายุมั่งจากตัวปรากฏการณ์ในในในแวดล้อมมันก็เลยทำให้
ค่ะ อืม
ไอ้ความกดอากาศต่ำนั้นมันเป็นตัวบล็อกทำให้ความหนาวเย็นมันไม่ได้ลงมา
แหม
อย่างที่เราควรจะได้อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอากาศหนาวมันมีอยู่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ามันมีปัจจัยในเขตบ้านเรานี่แหละที่ทำให้อากาศหนาวเย็นมันถูก บล็อกเอาไว้ถูกกันเอาไว้ครับ
อืม ถ้างั้นแล้วมันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ คือในช่วงหลังปีใหม่ เราจะมีโอกาสได้เจอกับความเย็นไหมคะ
อ่า ก็ถ้าถ้าดูรูปถัดไปเนี่ยอันนี้เป็นการพยากรณ์ออกไปประมาณปลายเดือนธันวานะครับจะเห็นว่าอุณหภูมิของบ้านเราเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบห้าองศาจะเห็นว่าสิบห้าองศาเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดที่จะเกิดในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยเกือบทั้งประเทศไทยตอนบนเลยซึ่งถ้าเราดูจากปริมาณฝนเนี่ยอันนี้ปริมาณฝนอันนี้อุณหภูมิ
ค่ะ
ปริมาณฝนเนี่ยก็จะลงไปที่ภาคใต้แล้ว
อืม
ที่ภาคอื่นก็จะไม่ค่อยมีปริมาณฝนแล้วนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดผลการพยากรณ์ในช่วงปลายเดือนธันวาคมเนี่ย มันเป็นลักษณะนี้แสดงว่าอุณหภูมิต่ำสุดที่เราจะได้รับเนี่ยน่าจะอยู่ที่สิบห้าองศาเซลเซียสได้เกือบทั้งตอนบนของประเทศนะครับแต่อุณหภูมิสูงสุดอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
อืม ค่ะ
ถึงแม้จะเย็นในตอนเช้าแต่แป๊บเดียวกลางวันก็ร้อนกลับมาได้เหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นอันหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะต้อง
อืม
มีความคาดหวังที่มันมันต่ำลงเนื่องจากอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยมันมันมาเร็วคราวนี้คำถามคือแล้วปีใหม่ล่ะ
อืม
เราคาดหวังว่าปรากฏการณ์ลานีญาเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงๆในเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยปรากฏการณ์ลานีญายังคง
ค่ะ
ยังคงปกคลุมอยู่
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าความหนาวเย็นจากการพยากรณ์เนี่ยจะถูกเสริมด้วยปรากฏการณ์ลานีญาทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันต่ำลงกว่าที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะในเมื่อเราเทียบกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับ หกสิบสี่ ที่ผ่านมาอันนี้คือตัวหนึ่งที่ยืนยันว่าปรากฏการณ์ลานีญาสามารถเข้ามาช่วยทำให้อุณหภูมิลดลงได้
ค่ะ อืม อาแต่ว่าเมื่อปี หกสี่ เนี่ย เราเคยหนาวแบบหนาวผิดปกติเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ใช่ เมื่อปี หกสี่ ถ้ายังจำได้เนี่ยเรามีปรากฏการณ์ลานีญาต่อเนื่องมาสามปีเนาะปี หกสี่ เป็นปีหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าความหนาวเย็นมาเป็นระลอกระลอกอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ปรากฏการณ์ลานีญาเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้
ค่ะ อืม
ฤดูหนาวบ้านเราเนี่ยมี
อา
อุณหภูมิที่ต่ำลงกว่าปกติได้
เอาล่ะค่ะ สรุปสุดท้ายขอชัดๆ สรุปแล้วจากที่ได้พยากรณ์มาไว้ก่อนหน้านี้กรมอุตุบอกว่าปีนี้มันจะมีโอกาสที่จะหนาวกว่าปีที่แล้ว สรุปแล้วมันจะหนาวกว่าไหมคะ
หนาวกว่าชัวร์
ชัวร์เลยนะคะ
ครับ
เอาล่ะ เตรียมพบกับความหนาวเย็นที่จะหนาวกว่า แต่ถ้าดูจากกราฟเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าหนาวกว่ามันก็ยังไม่ได้แบบคาดหวังขนาด
ใช่คือไอ้ที่ที่พูดว่าชัวร์ได้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าปรากฏการณ์ลานีญาเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปรากฏการณ์เอลนิโญ
สิบห้า องศา ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นโดยลักษณะของปรากฏการณ์ลานีญาถ้าเข้ามาช่วยทำให้ฤดูหนาว
ค่ะ
หนาวเย็นจริงเนี่ยแน่นอนแหละว่าปีที่แล้วเนี่ย น่าจะอุณหภูมิน่าจะไม่สู้เท่าปีนี้แน่ครับ
อ่ะแน่นอนนี่คือเหตุผลที่หนาวกว่าชัวร์ๆนะคะงั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดร.ชลามากเลยนะคะ
ครับ ครับ
และในช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ยังไงสักครู่กลับมาค่ะ